ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ เปิดปากคนกกอก อักษรย่อสอเสือไม่หวั่นโดนจับ คดีชมพู่ ขำจะมาจับอะไรตอนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมทีมข่าวอมรินทร์ได้ไปพูดคุยกับนายสหรัฐ ช่างประปาหมู่บ้านกกอก ซึ่งชื่อจริงของเจ้าตัวมีอักษรสอเสือนำหน้าชื่อ โดยเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนก็เคยได้ยินเรื่องที่ว่าจะออกหมายจับคนที่มีชื่อย่อสอเสือและตอเต่า ซึ่งตนก็ไม่ได้กังวลอะไร ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ตนก็ไม่มั่นใจว่าข่าวดังกล่าวออกมาจากทางตำรวจจริงๆหรือสื่อเป็นคนนำมาเสนอเอง ส่วนตัวคิดว่าข่าวนี้ไม่ได้มาจากตำรวจ เพราะถ้าเรื่องนี้หลุดออกมาจากตำรวจจริงๆ ก็คงจะมีการจับคนร้ายไปตั้งนานแล้ว โดยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับอักษรย่อสอเสือก็คือสาวิตรีแม่น้องชมพู่ เสริมน้าชมพู่ สมพรป้าชมพู่ และสมควรยายชมพู่ ส่วนต่อเต่าก็คือณรินทร์หรือน้าแตน้าชมพู่ จุไรพร ต่ายน้าชมพู่ และสมพร ป้าแตนป้าชมพู่ทั้งนี้จากที่ตำรวจเคยอยู่ในพื้นที่ตนก็เริ่มเห็นตำรวจอยู่ในพื้นที่ลดน้อยลง ตนคิดว่าตำรวจคงจะไปทำงานหาหลักฐานในพื้นที่อื่นๆ จึงตอบไม่ได้ว่าตำรวจจะมีการจับใครในเร็วๆนี้หรือไม่ นายสหรัฐยังกล่าวอีกว่าคดีนี้ผ่านมากว่าหนึ่งร้อยวันแล้ว แต่ก็ยังจับใครไม่ได้ ตนมองว่าคดีนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้าตำรวจมีหลักฐานครบก็คงจะออกหมายจับคนร้ายไปแล้ว ซึ่งตนคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็อาจจะมีการพักคดีหรือไม่ อย่างไรก็ตามตนไม่เคยคิดอะไรเรื่องที่คนมาสงสัยตน เพราะที่ผ่านมาก็ทำตัวสบายๆมาตลอด ถ้าเกิดว่าสงสัยตนจริงๆ ตำรวจก็คงคุมตัวไปสอบปากคำแล้ว และล่าสุดตำรวจก็ไม่ได้มาพูดคุยหรือขออะไรเพิ่มเติม แต่หากจะมีการสอบสวนในใหม่ทั้งระบบ ตนก็ยินดีให้ความร่วมมือสำหรับคนในหมู่บ้านที่พบว่ามีอักษรย่อสอเสือได้แก่ หนึ่ง นายสหรัฐ ช่างประปาหมู่บ้าน สอง นายสมบัติ คนพบศพคนแรก สาม นายสมคิด เคยถูกจับคดียาเสพติดและ สี่ นางสายสมร ภรรยาคนพบรอยเท้า โดยทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายสมบัติอวนวัง ชาวบ้านกกอกให้ข้อมูลว่าในส่วนของเรื่องพักคดีนั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของตำรวจ ตนเป็นเพียงชาวบ้านก็ตัดสินใจอะไรแทนเขาไม่ได้ เพราะตนไม่รู้เรื่องอะไร ซึ่งการพักคดีหรือทำคดีต่อก็ไม่ได้มีผลกระทบกับตน ในกรณีที่มีข่าวอักษรย่อสอเสือนั้น ตนไม่ตกใจอะไรเพราะปกติข่าวอักษรย่อก็มีมาตลอดเวลา ซึ่งตนไม่มีความกังวลอะไร เพราะที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่แล้ว ในขณะที่นายนรินทร์หรือน้าแต น้าของน้องชมพู่บอกว่าไม่วิตกกังวลว่าหวยจะมาออกที่ผม ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงาน ป้าแตนทนไม่ไหว พูดถึงน้าเสริมหลังเก็บไว้มานาน ทีมข่าวได้พบกับนายเรวัต ประกิ่ง คนขับรถเร่ของเฟอร์นิเจอร์ เปิดเผยว่าตนเดินทางไปในหมู่บ้านกกอกจริงในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนไปกันสองคน โดยตนเป็นคนขับ ตนเข้าไปในซอยบ้านชมพู่จริงและเห็นผู้ชายบ้านหลังสุดท้าย ซ้ายมือ ตอนนั้นเห็นยืนอยู่ข้างๆรถอีแตนก็ไม่เห็นทำอะไร ส่วนตัวไม่ทันสังเกตผู้หญิงว่ามีคนอื่นๆอีกหรือไม่ ตอนนั่งมีรถเข็นแบบที่ร้านตนมีจอดอยู่ ซึ่งเป็นรถเข็นหญ้าของน้าเสริม ตอนนั้นรถคันดังกล่าวจอดอยู่ข้างทางแต่ขวางถนน ทำให้คนงานที่นั่งรถมากับตนลงไปเข็นออก โดยรถคันดังกล่าวจอดอยู่บ้านหลังก่อนถึงบ้านน้องชมพู่ ในรถไม่มีหญ้า ไม่มีอะไรในรถ ส่วนรถจักรยานยนต์จอดอยู่ขอบทางจริงแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถใคร ที่บ้านหลังสุดท้ายก็มีแต่ผู้ชายที่ยืนอยู่เฉยๆ ส่วนเวลาที่ตนเคยบอกไป เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตนก็คาดการณ์และกะเอาเวลาเอาเอง ตนไม่ได้ดูเวลาจริงๆ หากป้าแตนบอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นเวลาหลัง สิบนาฬิกาก็มีโอกาสเป็นไปได้ ตนไม่ได้ดูนาฬิกา ส่วนคนที่ชื่อน้าเสริมตนไม่รู้จัก ทีมข่าวได้เปิดภาพให้ดูซึ่งนายเรวัตระบุว่า น่าจะใช่คนเดียวกันลักษณะอ้วนหน่อยๆ ซึ่งหน้าตาตนจำได้ไม่แน่ชัด วันนั้นตนยืนยันว่าไม่เห็นใคร ไม่เห็นน้อง ไม่เห็นผู้หญิงเพราะตนไม่ทันสังเกต ส่วนรถเฟอร์นิเจอร์แถวนั้นก็มีแค่ร้านที่ตนขับรถให้ร้านเดียวทีมข่าวได้เดินทางมาสอบถามนางสมพรหลาโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่า วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม วันที่น้องชมพู่หายไป หลังจากตนทราบเรื่องจากน้องสดิ้งแล้ว ตนก็โทรศัพท์หาแม่ชมพู่ แต่แม่รับสายจากนั้นก็ขี่รถออกไปที่บ้านชมพู่ ตนเห็นรถขายเฟอร์นิเจอร์ โดยตนเข้าไปในซอยบ้านน้องชมพู่ก่อน จากนั้นก็จอดรถขวางอยู่หน้าบ้านของน้องชมพู่ ตนก็ตะโกนเรียกหาน้องชมพู่ จากนั้นรถเฟอร์นิเจอร์ก็เข้ามา คนที่มากับรถเฟอร์นิเจอร์ก็ลงมาเข็นรถเข้าข้างทาง ตอนนั้นตนยังทักทายกับรถเฟอร์นิเจอร์ซึ่งบอกว่าเดี๋ยวขยับรถให้ แต่รถเฟอร์นิเจอร์ก็ลงมาเข็นรถของตนเข้าข้างทางให้ ช่วงเวลานั้นน่าจะประมาณ สิบนาฬิกาสองนาทีถึง สิบนาฬิกาหกนาที ส่วนตัวไม่แน่ใจว่ามีรถเข็นหญ้าน้าเสริมจอดอยู่หรือไม่ ตนไม่ได้มองน้าเสริม ตนได้คุยกับแค่น้าต่าย เพราะตนเรียกน้าต่าย จากนั้นก็มายืนคุยที่ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้องชมพู่ ตนคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่รถเฟอร์นิเจอร์ ผ่านไปก่อน แล้วน้าต่ายถึงลงมา แต่จุดนี้ตนไม่แน่ใจ ที่ตนเข้าไปบ้านน้องชมพู่ ตนเรียกหาหลาน จากนั้นก็ทักหาภรรยาของนายแอม ซึ่งอยู่ข้างๆบ้าน เมื่อออกมาก็ไม่เห็นรถขายเฟอร์นิเจอร์แล้ว ส่วนตัวไม่แน่ใจว่าน้าเสริมอยู่จุดไหน ตนได้คุยแต่กับน้าต่าย จากนั้นน้าต่ายก็โทรศัพท์หาแม่ของน้องชมพู่ ซึ่งเคยบอกเวลาไว้เวลา สิบนาฬิกาหกนาที หมอโอพูดถึงแม่น้องชมพู่ หลังก่อนหน้าบอกชื่อคนฆ่าน้องชมพู่ไปแล้ว จากกรณีมีเฟซบุ๊กชื่อหมอโอ มือปราบสัมภเวสีได้ออกมาไลฟ์สด กรณีคดีน้องชมพู่ และเผยชื่อคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เพราะเจ้าตัวบอกว่าทักแชทไปหาเพจข่าวดังแล้ว พร้อมบอกที่ซ่อนหลักฐานไปกับเพจ และตำรวจไปหมดแล้ว จะไม่ยอมบอกใครนอกจากตำรวจ สำหรับท่านใดที่อยากฟังก็ฟังกันในคลิปได้เลย เนื่องจากในคลิปดังกล่าว มีการเอ่ยชื่อถึงคนร้าย ที่ทำน้องชมพู่ จึงล่อแหลมที่จะนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือได้ และอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหมอโอยังบอกอีกว่า ตอนนี้น้องชมพู่ยังไม่ไปไหน สิงอยู่ในตัวคุณแม่ ทำเอาคนฟังขนลุกขนพองกันเป็นอย่างมาก หากใครอยากฟังจากหมอโอ สามารถรับชมได้ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม เป็นต้นไป บางอย่างเราไม่สามารถเขียนออกมาได้ อยากให้ฟังกันจากคลิปมากกว่าค่ะ ด่วน ผล ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นขนตกบนศพ รอยนิ้วมือรถของเล่น รอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขา รอยนิ้วมือแหวน รอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าอาจจะไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จึงมาขอกล้องหน้ารถของ นายเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่งจะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริม เนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงษ์ภูตระกูล ประธานกรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรมวิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่า อะไรที่สามารถเป็นหลักฐานสืบไปถึงตัวคนร้ายได้ ตำรวจก็น่าจะนำมาพิจารณาทั้งหมด หากกู้ไฟล์ภาพได้ ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก เพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด แต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆ เช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์ หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขา ตนยืนยันได้ว่ามากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กอายุเท่านั้น ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูลประธาน กรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า แต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกันบางคน คดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยอย่างเช่น ในต่างประเทศคดีของ เอฟ บี ไอ ก็เคยมี โดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า Cold Case แต่ไม่ได้หยุดสืบสวนเพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่า คนร้ายเป็นใคร ถ้า ดี เอ็น เอ หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะผ่านไป สามถึงห้า ปีทั้งนี้ในบ้านเรา สำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคลหากตำรวจ นายนั้นย้ายไปสังกัดที่อื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม แล้วมีเวลาเตรียมการมากเพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรจะพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวน ฝีมือดีจากกองปราบปรามและควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉากเชื่อแบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี งานเข้าแล้ว โซเชียลเอาจริง ขอหมายศาลตรวจสัญญาณโทรศัพท์สาวิตรี งานนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าโทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่วันเจอน้อง เครื่องเก่าอยู่ที่ไหน โดยทางแม่ชมพู่ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ใด แต่ทางผู้เชี่ยวชาญนั้นได้สันนิษฐานว่าแม่ชมพู่จะเก็บไว้ที่ที่หนึ่ง หรือนำไปขายร้านแล้ว เพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่าง และอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกัน จากกรณีประเด็นดังกล่าวโซเชียลต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม แม่ชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้ หากบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรจะเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ ปล่อยให้ทุกคนคาใจและตั้งเป็นข้อสงสัยแบบนี้ โดยล่าสุดได้มีโซเชียลได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่า อยากเรียกร้องให้ตำรวจที่สืบคดีนี้ช่วยสืบค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ที่ไหนหรือถูกทำลายไปแล้ว ถ้าถูกขายไปขายให้กับใครและให้เช็คการโทรเข้าโทรออกและตรวจเช็คซิมเก่าอย่างถี่ถ้วนด้วยในช่วงวันที่น้องหายจนถึงวันเจอน้องขอหมายศาลเพื่อติดต่อทางเครือข่ายนั้นๆและดูดเสียงการพูดคุยทุกๆสายออกมาอาจจะมีคำตอบว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร ผมสงสัยว่าคดีนี้มีอิทธิพลมืดบังตาตำรวจอยู่ คดีจะได้จบ หนึ่งร้อยสี่วันไปแล้ว